เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อไม่นานมานี้ได้ทำให้ประชาชนไทย รู้สึกโศกเศร้าและเสียใจมากกับการเสด็จสวรรคตของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ซึ่งเป็นความเสียใจที่มากและทรงคุณธรรมสำหรับประชาชนไทยทั้งหลาย แต่ในการรำลึกถึงความเสียใจและความทรงคุณธรรมนี้มีการเผยแพร่ข่าวสารและภาพประทับใจจากกองถ่ายทำภาพยนตร์ ตำนานสมเด็จพระนเรศวรมหารามมหาราชซึ่งได้รับความสนใจจากประชาชนอย่างมาก นักแสดงและพิธีกรชื่อดัง แอฟ ทักษอร ภักดิ์สุขเจริญได้โพสต์ภาพบนอินสตาแกรมส่วนตัวของเธอ ซึ่งแสดงถึงการเข้าร่วมการถ่ายทำภาพยนตร์นี้พร้อมกับข้อความที่ระบุความคิดเห็นของเธอต่อการทำภาพยนตร์นี้ พระมหากรุณาธิคุณต่อวงการภาพยนตร์ทำให้เกิดภาพยนตร์ ประวัติศาสตร์ชุดสุริโยไทย ตำนานสมเด็จพระนเรศวรมหารามมหาราชเพื่อสร้างขวัญกำลังใจและต่อยอดให้มีผู้สนใจงานด้านประวัติศาสตร์เพิ่มมากขึ้น แอฟ ทักษอร ภาพที่แอฟโพสต์ไว้แสดงถึงความสำเร็จและความสำคัญของการทำภาพยนตร์นี้ ซึ่งเป็นการเปิดโอกาส ให้ผู้ชมได้เข้าใจประวัติศาสตร์และความเป็นมาของพระมหากษัตริย์ไทยอย่างลึกซึ้ง ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญและมีคุณค่ามากในสังคมไทย แต่นี่เป็นจุดที่มีความคิดเห็นและความคาดหวังที่แตกต่างกันออกไปคือการที่มีการทำภาพยนตร์เพื่อสร้างขวัญกำลังใจและสร้างความสนใจในงานด้านประวัติศาสตร์มีผู้สนใจและผู้คิดว่ามันเป็นสิ่งที่ดีและมีคุณค่าซึ่งสามารถสร้างความรู้และความเข้าใจในประวัติศาสตร์ได้อย่างมาก แต่มีผู้คิดว่าการทำภาพยนตร์เพื่อสร้างขวัญกำลังใจนี้อาจจะเป็นการเล่นเลยประวัติศาสตร์ หรือมีการแก้ไขและปรับปรุงข้อมูลให้เหมาะสมกับการแสดงผลในรูปแบบภาพยนตร์ซึ่งอาจทำให้ข้อมูลประวัติศาสตร์ไม่ได้ถูกต้องหรือไม่เหมาะสม คุณคิดยังไงกับการทำภาพยนตร์เพื่อสร้างขวัญกำลังใจและสร้างความสนใจในประวัติศาสตร์คิดว่ามันเป็นสิ่งที่ดีหรือไม่มีความคิดเห็นอย่างไรกับการแสดงประวัติศาสตร์ในรูปแบบภาพยนตร์มาแบ่งปันความคิดเห็นกันในกลางคนรู้จักกันได้เลย